แน่แกะ lead มาแล้ว นี่ lead ลูฟี่สีม่วงนะ ข้างในไม่รู้จะมองเห็นไหม เห็นลางๆเนาะ
one piece card game sound loader Volume 2。
สวัสดีค่ะไม้ค่ะ วันนี้ไม้ก็มีของชิ้นพิเศษ เรียกว่าใจด่วนใจร้อนอีกแล้ว เห็นปุ๊บอยากได้ปั๊บ แล้ววันนี้ไม้ก็จะมา unbox ชาเรนนี่ เป็นของเล่นใหม่ที่ตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่เข้าไทยซะแล้วซะอีกนะเพราะเห็นเขาเลื่อนการขายออกไปก็เลยไม่แน่ใจว่ามันได้เมื่อไหร่ แล้วไม้ตัวไม้เองก็ไม่ได้ pre-order ไว้ด้วยนะคะ โชคดีว่าไปถามพี่หลุยนะ ถามว่ายังมีของไหม เขาบอกว่ามีก็เลยจัดมาเลยอย่างละ1กล่องนะคะ และไอ้นี่มันคืออะไรล่ะอ้าวฮึบฮึบฮึบเจ้าสิ่งนี้ก็คือ sound loader ค่ะ จะเรียกว่ายังไงดี เรียกว่ากล่องได้ไหม ลักษณะมันก็แอบคล้ายๆกล่องอยู่นะ เป็นกรอบละกันที่เอาไว้ใส่การ์ดตัว leader ตัวนี้นะคะ ไอ้เจ้ากรอบเนี้ยมันจะเปิดเสียงได้ด้วย ไม่แน่ใจนะว่าเปิดออกมาแล้วมันจะมีเสียงอะไร ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเสียงตัวละครหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เดี๋ยวมาดูกัน ไม่รู้ว่ามีเสียงของใครบ้างแล้วลูกเล่นอะไรยังไง อันนี้คือไม่รู้เลย รู้แค่ว่ามันมีเสียงอย่างเดียว แล้วตอนแรกไม้ก็กะว่าจะไม่ซื้อแล้ว ไม้เข้าใจว่ามันใช้แข่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าปกติก่อนที่จะมีเจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ย เจ้าตัว leader ห้ามใส่ top loader ก็ top loader ก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบหนาๆหน่อย ไม้เข้าใจว่าต้องใส่ซอง sleeve เท่านั้นถึงจะใช้แข่งขันได้ ถ้าใส่แบบพวกเป็นกรอบแข็งๆอะไรแบบนี้คือใช้ไม่ได้ ไม้เข้าใจว่าแบบนั้น แต่ทีนี้ไปถามพี่หลุยพี่หลกว่าเจ้าตัวนี้สามารถใส่ leader เข้าไปแล้วใช้ในการแข่งขันได้ เสร็จชั้นละทีนี้ <laughs> deck เราไม่เก่งไม่เป็นไรนะทุกคน เน้นเท่ไว้ก่อน เวลาอันนี้ไม้ไม่รู้นะว่าสมมติเราใส่ไปแข่งแล้วเราเปิดเพลงทิ้งไว้ <laughs> จะถือว่าเป็นการก่อกวนฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าเดี๋ยวโดนจับ warning อันนี้ไม่รู้นะคะ ต้องไปลองดูยังไม่รู้เลยข้างในคือยังไงเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันดีกว่าเจ้าตัวนี้มันมีทั้งหมด2แบบค่ะ หน้ากล่องมันก็จะเป็นลูฟี่สีม่วงเนาะ อีกอันนึงก็จะเป็นเอเนลสีเหลือง เท่าที่สังเกตความแตกต่างก็คือไอตัวเนี้ยกรอบมันจะเป็นสีแดง ส่วนตัวนี้กรอบจะเป็นสีดำนะคะ และเข้าใจว่าเสียงข้างในก็น่าจะต่างกันด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องไหนมีเสียงอะไรยังไงบ้างนะ มาเริ่มที่กล่องแรกกันก่อน กล่องลูฟี่นี่ มาเปิดดูข้างในกันเลยค่ะชึบแชแดน โอ้ ได้ตัว lead ด้วย นี่ ในกล่องเราจะได้เป็น lead ลูฟี่ตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง lead ลูฟี่อันนี้เป็นลูฟี่ม่วงล้วนเนาะ ไม่ได้เล่น <laughs> อันนี้ช่างมันทิ้งช่างมันทิ้งไปทิ้งไปเราไม่ได้เล่น สิ่งที่เราสนใจคือนี่จ้า ฮึบดึงมาก่อน โอ้แน่นเลยแพ็คมาดีอยู่ อู้ ดูสิ หน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้เราก็จะเอาไว้ใส่ lead ของเราเนาะ แล้วข้างหลังดูนี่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 เป็นลายหลังการ์ดด้วยนะคะเนี่ย หลัง lead ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ แล้วต้องเอา lead ของเรามาใส่ปะ มันเป็นกล่องลูฟี่งั้นเราใส่ lead ลูฟี่ก่อนแล้วกันนะ แกะเลย อ๋อ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ข้างใน ไม่รู้จะมองเห็นไหม เห็นลางๆเนาะ มันจะเป็น ลายด้งนะทุกคน อันนี้มันอาจจะสะท้อนแสง เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน อ๋อ เจ้าตัวนี้ก็คือดึงเปิดออกมาได้เลยนะคะ นี่ข้างในมันจะเป็นลายด้งแบบนี้ เห็นไหม นี่ เอ๊ะ มันเหมือนตรงนี้เปิดได้ เปิดอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ นี่ มันจะอยู่ข้างใต้ไอ้เจ้าตัวด้งตัวนี้ อันนี้เมื่อกี้แอบลองเปิดไปแล้วนิดนึง มันมีถ่านอยู่ข้างในให้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน งั้นเรา อันนี้เอา leader ของเรามาใส่เลย แต่ถ้าใส่ซองใส เราจะใส่ lead ลงไปในนี้ไม่ได้นะทุกคน ต้องใช้ซองใสประเภทที่แบบว่าฟิตการ์ดพอดีนะคะ อันนี้มันแบบไม่ได้ฟิตไงถ้าชึบใส่ลงไปแล้ว ใส่ lead ลูฟี่ลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่า
ワンピースcard game sound loader Volume 1。
One Piece Card Game Sound Loader Volume 1 ด้วยนี่เปิดมามีเสียงอย่างนี้ด้วยว่ะ ข้างๆก็จะเป็นแบบเป็นปุ่มแบบสไลด์เปิดอย่างนี้นะ แล้วก็ข้างๆนี้มันจะมีปุ่ม 3 อันไม่รู้คือปุ่มอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูพร้อมกันอ่ะปุ่มแรกกดก่อน เสียงอะไรวะ เหมือนจะเป็นเสียงลูฟี่ต่อยมั้งทุกคนมันไม่รู้เสียงอะไรอะอ่ะอันนี้ปุ่มแรกลองปุ่มที่2ดู
富、名声、力、この世のすべてを手に。
ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ เพราะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์จ้ะ คลิปฉันจะมีปัญหาเอานะ เปิดให้ดู sample นิดเดียวพอ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวมาขอไปเปิดฟังเองเงียบๆคนเดียว เป็น OP 1 ตั้งแต่ล่ายาวที่ว่าสมัยโจรสลัดอะไรนั่นมาเลย จนกระทั่งจบเพลง VR เลยนะ เอ้ยมันเก๋อะแบบฮึกเหิมว่ะ ฟังแล้วฮึกเหิม คือไม้เปิดไม่ได้นะ คลิปมันจะติดลิขสิทธิ์เอา เพราะว่าถ้าใครเคยดูไอคลิปวันไอครบรอบ 25 ปีวันพีซอะอันนั้นนะคะ <laughs> มีเพลงนิดเดียวเองนะ ไอท่อนนั้นมันติดลิขสิทธิ์นะทุกคน ไปหาฟังเอาเอง หาไม่ยากอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวมาดูปุ่มที่3กัน ปุ่มที่3
モンキー・ディ・ルフィ。
แค่บอกว่าอันนี้คือ
モンキー・ディ・ルフィ。
Monkey D. Luffy
ユースタス・キッ
โอ๊ย มันเหมือนไม่ต้องกดค้างทุกคน แต่ว่าเรากดต่อไปเลยอ่ะ มันก็จะเป็นเสียงต่อไปเลยนะ ปุ่มที่3 แต่ถ้าเราเว้นระยะสักหน่อยแล้วไปกดอ่ะ
ユースタス・キッド。
เห็นปะมันจะวนที่เดิม อ้าว แล้วปุ่มบนเป็นเหมือนกันไหมเดี๋ยวลองก่อน เอ้ย เปลี่ยนเสียงข้างบนเปลี่ยน อ๋อ แสดงว่า อันนี้เป็นเสียงของคิด
クロコダイル。
นี่คอโคไดนะคะ อุ้ย เออ ใช่จริงด้วย คือปุ่มข้างล่างมันเป็นปุ่มที่ไว้เปลี่ยนว่าจะเป็นเสียงของใครอะอย่างเมื่อกี้ไม้กดเป็นคอโคไดใช่ไหมพอกดปุ่มข้างบนเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนเสียง น่าจะเป็นเสียงทรายแหละมั้ง ไม่แน่ใจเนาะ
Kaido。Shanks。
ทำไมแชงสั้นจัง
Uta。
<laughs> อุ้ยอุตส่าห์ต้องมาเป็นเพลงวะเนี่ย เออ อันนี้ก็สั้นมากเลยนะคะ <laughs> มีของโคโคดายาวสุดที่ฟังมาเนี่ย
Sakazuki。
Charlotte Linlin。ヤマト。
ต่อไปเสียงยามาโตะค่ะ
Roronoa Zoro。
โซโลดูดิเสียงเป็นไง เอ้ยเป็นเสียงดาบอยู่อันเนี้ย
Trafalgar Law。
เฮ้ย เสียงแชมเบิลว่ะ
Kouzuki Oden。Donquixote Doflamingo。King。
อันนี้คือคิงร่างแรกปะ
Edward Newgate。
หมายว่าอันนี้เอาไว้เล่นตอนแบบปิดเกมฝั่งตรงข้ามไว้แล้วกดเอฟเฟกต์เปิดปุ๊บโอ้โหถ้าไม่ตายอะไรอย่างงี้นะ
Monkey D. Garp。
เหมือนเสียงต่อย2ทีอ่ะคือตอนที่ lead กราฟออกมาฮะตอนนั้นน่ะในอนิเมะกราฟยังไม่ได้โชว์โหดทุกคนมันเลยมีแค่นี้คงจะอย่างนี้ละมั้งแบบยังไม่มี sound อะไรแบบเลิศๆไง
Kinemon。
ก็เป็นเสียงดาบอยู่
Sanji。Emporio Ivankov。Magellan。
มาเจแลน โอ้เสียงพิษชัวร์อย่างเงี้ย
Z。
เซตโตะต้องไปดูในมูวี่
Smoker。Portgas D. Ace。Kuro。
คุโระน่าจะเป็นเสียงดาบไหม
Arlo。
เสียงไอ้เนี่ยฟันน่ะ
ナミ。
เอาไม่ใช่ว่ะ อ๋อเสียงฟ้าผ่า
Iceberg。
เสียงหนู <laughs> อุ้ยอันนี้มีเอกลักษณ์สุดเลยนะว่าฟังง่ายของไอเบิร์กเนี่ย
ロブルッチ。シャーロット・カタクリ。ネフェルタリ・ビビ。
เสียงไอ้นั่นปะที่เป็นชุดของวีวีอ่ะที่มันทำท่าอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ป่าวะ
一章。
เรียกอุกกาบาตแน่เลย
レベッカ。クイーン。
モンキー・D・ルフィ。
อ่ะวนครบแล้ว อันนี้คือ volume 1ตอนแรกไม้เข้าใจว่ามันจะเป็นเสียงแบบตัวละครตัวนั้นๆแล้วพูดชื่อของตัวเอง หรือไม่ก็พูดชื่อท่าไม้ตายอะไรแบบนี้นะ ก็อย่างที่ไม้บอกเอาไว้กดตอนที่แบบเราตีเขา damage สุดท้ายแล้วกดสักหนึ่งที เออ <laughs> ปั่นจัดเลยนะ โดนฝั่งตรงข้ามเรียกจัดแน่ๆเลยนะ อ่ะ อันนี้ volume 1จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกกล่องนึงดีกว่า ของ volume 1ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู volume 2กัน ดู volume 2กันจ้า ก็ได้ lead เอเนลมาด้วยนะ ชาเดมนี่เป็นเอเนลเลยจ้า แล้วก็นี่ตัวเครื่องเป็นคนละสีนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำเนาะ อันนี้สีแดง แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ ตอนแรกไม้เข้าใจมันสีดำนะ จริงๆมันไม่ใช่สีดำนะทุกคน ข้างหลังเนี้ยมันจะเป็นสีน้ำเงินกลมแบบว่าเข้มๆหน่อยจนเกือบจะเป็นสีดำอ่ะ น่าจะพอมองเห็นอยู่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะ เอ้ย อันนี้สวย สวยเหมือนกัน แต่ไม้ชอบสีแดงมากกว่า <laughs> นะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูอันนี้กัน เดี๋ยวแกะเอเนลมาใส่ก่อน อ่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วกับเอเนลนะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่า volume 2 มีเสียงอะไรกันบ้าง อ่ะ เปิดเครื่องก่อน
one piece card game sound loader Volume 2。
มีเสียงบอกด้วยเหมือนเดิมว่า volume 2 นะคะ ก่อนที่เราจะไปปุ่ม 1 กับปุ่ม 2 ลองกดปุ่มกลางก่อนว่าจะเหมือนกันไหม แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเพลง VR เหมือนกันนะ อ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย <laughs> ไม่แน่ใจว่าเสียงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมนะคะ เฮ้ย นึกว่าจบแล้วมีอีก ไอเพลงอะไม่ชอบตัวนี้มากกว่าอันแรกนะทุกคน คืออันแรกมัน VR ก็คือจบไง หรือว่าไม้ไม่ฟังต่อเองวะ มันอาจจะมีมากกว่า VR ก็ได้ เดี๋ยวลองกลับไปเปิดดูอีกที แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น sound effect แบบแทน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 นะแล้วแบบ เอ้ยชอบอันนี้มากกว่า ตอนแรกว่าจะใส่อันนี้ ชักจะเปลี่ยนใจอยากจะใส่อันนี้แล้วนะ อ่ะมาดูกันว่าเสียงคนแรกคืออะไร อันนี้ไม้เดาว่าเสียงคนแรกคือเอเนลแน่เลย เพราะมันขึ้นหน้าปก อ่ะดูกัน
Trafalgar Law。
รอขึ้นก่อนเฉยเลย อ่ะเดี๋ยวลองกดดิเฮ้ยเสียงมันไม่เหมือนกับอันแรกนะทุกคนจำได้ไหมเดี๋ยวไม้เปิดเสียงรออันแรกเทียบกับอันนี้ให้ดูฟัง มันไม่เหมือนกันว่ะ แล้วอันนี้ไม้ไม่แน่ใจนะคะว่าเสียงของอันสีแดงอะเบากว่าอันสีดำไหมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสียงอันต่อไปดีกว่าว่าเป็นเสียงของใคร
Monkey D・ルフィ。
มันไม่เหมือนกับลูฟี่อันนี้เหมือนกัน เออเจ๋งยังถือว่ามีความแตกต่างมาก็นึกว่าแบบเปิดมาอันแรกว่าอ้าวเป็นรอจะเหมือนอันนี้ไหมพอเปิดมาไม่ใช่
Eustass Kid。Roronoa Zoro &Sanji。
ウタ。サボ。
มีเสียงไฟหน่อยๆตอนท้ายๆด้วย
ベロベティ。
เสียงธงอะเสียงธง
ドンキホーテ・ロシナンテ。杯。エネル。ホーディ・ジョーンズ。ペローナ。ヤマト。月光モリア。ビンスモーク・レイジュ。光月おでん。キュロス。
จบอีกแล้วสั้นมาก
ハンニャバル。ポートガス・ディ・エース。ボア・ハンコック。フォクシー。
ใช่ อันนี้คือลำแสงเอ่ยเฉยชัดเจนมาก
ジュエリー・ボニー。モンキー・ディ・ドラゴン。ベガパンク。ロブルッチ。マルコ。キング。シャーロット・プリン。トニー・トニー・チョッパー。
จบ
キャロット。カルガラ。
ฮะ อีกทีสิ
サンジ。
2 กล่องเสียงก็ประมาณนี้ ถ้าถามว่าไม้ชอบอันไหนสุด ถ้าความสวยงามไม้ชอบอันนี้ แต่ถ้าความแบบถ้าชอบเสียงชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าเสียงมันเท่กว่าเยอะมากเลยนะ แบบแทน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 อ่ะ อันนี้เก๋โคตร ใครอยากจะเบียวเหมือนไม้ก็หาซื้อกันได้นะคะ อันนี้ซื้อมาในราคากล่องละ 1,200 บาท ไม้ไม่รู้ว่าไทยเอาเข้ามาเยอะด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจเลย ก็ลองถามร้านการ์ดทั่วไปดูว่าเขามีขายไหมนะคะ ลองไปหากันจ้ามันอาจจะเป็น rare item ก็ได้นะ ฉันก็ไม่รู้ <laughs> แกะกล่องรีวิว sound loader 2 ตัวก็ประมาณนี้นะคะ ชอบก็อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กัน เพื่อความเท่ของเรานะคะ เก่งไม่เก่งช่างมันเท่ไว้ก่อนเน้นเท่ไว้ก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ของไม้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของไม้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนว้า <laughs> เละเทะหมดแล้ว ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ สักทีดิ นะ